สวัสดีค่ะ วันนี้ มีอะไรมาฝาก กันนะคะ จะทำเมี่ยงคำแต่เราใช้ วิธีทำทานเองค่ะ มี หนึ่งมะพร้าวค่ะมะพร้าวแก่หนึ่ง มะพร้าวแก่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ มาดูวิธีการหั่นกันค่ะ เนี่ยค่ะหั่นนะคะนี่ หั่นนะคะ นี่ค่ะหั่นแบบนี้ นี่ค่ะ จะออกมาเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ ค่ะนี่นะคะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาประกบแบบนี้ แล้วก็มาหั่น เล็กๆหั่นเนี้ย หั่นไปเรื่อยๆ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 อย่างเงี้ยค่ะหั่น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 ไปอย่างเงี้ยค่ะ หั่นไปเรื่อยๆค่ะ อย่าให้ใหญ่มากนะคะเมี่ยงคำถ้าใหญ่มากมันจะเวลากินแล้วมันจะเคี้ยวมันจะใหญ่มันจะไม่ค่อยนัวๆเท่าไหร่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็หั่นประมาณนี้ จะซอยให้เล็กหน่อยก็ได้นะคะแล้วแต่ ค่ะนี่นะคะ กินได้อร่อยด้วย <laughs> กินได้เลยด้วย กินไป อยากทานก็ทำกินถ้าไม่อยากจะเสียเวลาเราก็ไปซื้อเอานะคะชุดหนึ่งก็100นะคะ แต่ตัวที่บ้านเนี่ยจะทำกินเองเพราะว่าว่างค่ะ ไม่ได้ไปทำอะไรก็ว่าง แต่น้ำเมี่ยงคำเนี่ยความอร่อยนะมันก็มีสูตรของเขานะอันนี้เราทำแบบโบราณโบราณค่ะเดี๋ยวคลิปหน้า จะมาลง วิธีการ ทำว่าทำเดี๋ยวจะถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมี่ยงคำเนี่ยตัวมะพร้าวเนี่ย เราเอาไปตากแดดได้นะคะ ตากแดดได้ ตากแดดได้ดีเลยค่ะเพราะว่าแดดเนี่ยทำมันจะดูดเอาน้ำที่มันชื้นๆจากมะพร้าวอ่ะ แห้งแล้วก็ เวลาเรามาทอดมันจะเกรียมอร่อยน่ากินค่ะ แต่อย่าทำเล็กมากเกินไปก็พอดีพอดีนะคะ เนี่ยหั่นอย่างเงี้ย วัตถุดิบ เนี่ยค่ะนะคะ หน้าตาก็จะมาประมาณเนี้ยนะคะ นี่นะคะมะพร้าว ที่เราหั่น เรา หั่นไปเป็นอย่างนี้นะคะมะพร้าวอันนี้คือ อย่างแค่ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็มาทำอย่างนี้ต่อ หั่นอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะแล้วก็หั่นอย่างเงี้ยไป เรื่อยๆเรื่อยๆ หั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ยหั่นแล้วก็ทำเงี้ย แล้วก็ซอยนะคะซอยให้เขา น่ากินหน่อยจะเล็กใหญ่เล็กๆหน่อยกลางๆหน่อย ถ้าจะใหญ่ไปก็ไม่อร่อยเล็กไปก็ฝอยไป นะคะ การทำเมี่ยงคำ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้อะค่ะแต่ว่าชอบทำกินเองอะค่ะรู้สึกว่า มันเยอะหน่อยอะค่ะ แล้วเอาเงินตรงเนี้ยไปซื้อที่เขาทำแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรใครซื้อก็ได้ค่ะแต่ว่า ชอบทำกินเองอะ มันได้เยอะดี <laughs> กินแล้วมันได้เยอะดีอะ กินแล้วมันได้สะใจดี นะคะการทำเมี่ยงคำมันไม่ยากหรอกค่ะแต่ว่ามันเป็นจุกจิกอะค่ะต้น อันนี้นะคะมันจะจุกจิก มันจะเรื่องเยอะนิดหนึ่งค่ะค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเตรียมหัวหอมหัวกะหัวถั่ว โอ้หลายอย่างค่ะกุ้งแห้ง มะนาวพริกค่ะ นะคะ คลิปนี้ ก็เท่านี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวเราก็ไปดูไปทำวิธีตากแดดค่ะหั่นก่อน เดี๋ยวเราเอาไปตากแดดนะคะแล้วเราก็เอาไปคั่ว พอไปคั่วเสร็จเนี่ยเรามาดูวิธีที่2เดี๋ยวเอามาลงให้ใหม่นะคะคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กินได้ด้วยสองมือเราเอง ค่ะ